สวัสดีจ้าแหม่มจ๋านอร์เวย์จ้าคนโคราชบ้านเองจ้า มากินข้าวกันจ้าวันนี้ ข้าวเหนียววันนี้มีเมนูเด็ดเลยจ้ะเลยมาชวนกินข้าวมีข้าวเหนียวมีซุปมะเขือเปราะแล้วแหม่มก็ใส่เอ่อมะเขือพวงมะเขือพวงแล้วก็เห็ดป่าจ้ะเป็นเห็ด เห็ดโคนนอร์เวย์ แล้วก็มีปลาร้าบองจ้ะปลาร้าบองกินแกจะหมดแล้วแหละแต่แซ่บหลายหลายของเจ้านี่ เจ้านี่แซ่บมาก กินเลยได้แหม่ม อืม ของเจ้านี่อร่อยมากค่ะปลาร้าบอง แบ่งกินแล้วจ้ะเนาะมันยังโบเกะกะโตะ แต่ อ่ะได้ตรงไหนเนาะจะได้เห็น บ้างดีๆจะได้เห็นยั่วๆ อากาศนอร์เวย์ ฝนตกทุกวันเลยจ้ะอาทิตย์นี้ อากาศแบบบ่หนาวจากบ้าน ยอดถั่วลันเตาจ้ะ กรอบแล้วก็หอมกลิ่นถั่วแล้วก็รสชาติมันๆนี่แหนมจ้ะแหนมงัว กินง่ายๆนะจ๊ะเนาะคนบ้านเอง กินรู้แล้วมาหอมมันก็บ่อยู่ท้องนะ เราไปกินข้าว ข้างนอก ก็ได้กลับมากินข้าวอยู่บ้านอยู่ดีเราไปกินอาหารฝรั่งข้างนอกนะ เลยจิบได้แกะแหนม จับพัก มันชอบกินผักจ้ะ ผักกะ มีหลายอย่างรู้จักมีทั้งสตอมีทั้งหน่อไม้มีทั้งถั่วฝักยาว ชะอม ตัวมันชอบกินแบบเป็นอย่างๆไปอะ กินหลายอย่างปนกันมันแบบ มันยุ่มมันย่อยโพด อร่อย ลมพายุเข้าฝนตกทุกวันออกบ้านไม่ได้ เออมันก็ออกได้แต่แต่มันขี้ข้านออก ขี้ข้านเปียก นอนอยู่ในบ้านดีกว่า อร่อยจ้ะยอดอันนี้ใครไม่เคยกินลองด้วยจ้ะเด้อ ยอดถั่วลันเตา กินบ่ง่ายเลย <laughs> มะเขือเปราะ มะเขือพวงแล้วก็ เห็ด ตอนแรกมันก็จะใส่ มันมาที่ใส่เอ่อถั่วฝักยาวต้มน้ำแต่มันหลายแล้วจ้ะ เต็มโคกอาญาเลย อร่อยจริงๆค่ะ ต้องลองเลยใครบ่เคย โอ้ยวุ้ย หล่นออกจากคำเขา มันลื่น ปลาร้าบองเขาก็อร่อยมากจ้ะแม่ไม่ได้ทำเองแม่สั่งแม่ค้า ถึงเครื่อง แหม่มสั่งรสจัดไม่ใส่น้ำตาลอร่อยมาก หนักเครื่อง หนักเครื่องเครื่องเยอะมาก ข่านำหนักข่า อืม เขาค่ำจ้ะ สองทุ่ม อืม เรียบร้อยบริบูรณ์บาน ง่ายๆจ้ะเนาะ แหนมก็หอยไม่ได้แกะ แบบนี้แซ่บแล้ว โอ้ยตายห่าอืมอิ่ม อืม เนี่ย ใส่กล่องปิดเข้าตู้เย็น กินได้อีก สามเวลา บ๊ายบายจ้าแซ่บแบบบ้านเกิดแล้วจ้าเด้อ